ตั๊กบงกชใจบุญจัดหาฟ้าทลายโจร 5,000 เม็ดมอบให้สำนักรัตนไพบูลย์แม่ชีไทย แจกคนเดือดร้อนโควิด เป็นนักแสดงสาวที่มีความห่วงใยและหยิบยื่นน้ำใจให้กับผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างต่อเนื่องสำหรับตั๊กบงกชเบญจรงคกุล ล่าสุดได้จัดหาฟ้าทลายโจรจำนวน 5,000 เม็ดมอบให้สำนักรัตนไพบูลย์แม่ชีไทย เพื่อแจกจ่ายผู้ที่เดือดร้อนจากโควิดต่อไป โดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า ขอนำบุญมาฝากนะคะทุกท่านที่ติดตาม ตั๊กขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคภัย โรคระบาดทั้งหลาย ตั๊กได้สั่งทำยาฟ้าทลายโจร 5,000 เม็ดให้แก่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ และรักษาตัวเองที่บ้านโดยมีสำนักแม่ร่วมบุญร่วมแรงกัน งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม และร่วมอนุโมทนาบุญให้กับสาวตั๊กกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ